ครับ กับสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ห้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่อง สำหรับเช้านี้ทางช่องก็มีงัวโคแม่ลูกมาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรคนทุนหน่อยไปเลี้ยง เป็นงัวดีบ่มีตำหนิแล้วก็ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ไกลกว่าสองร้อยกิโลเมตรอ่ากะส่งครับพี่น้องครับ ก็อย่างที่ผมนำเรียนไปหลายๆคลิปถ้ามันไกลกันน่าเกลียดพ่อแม่พี่น้องก็ต้องมีค่าน้ำมูกน้ำมันค่าส่วนต่างเพิ่มให้พวกผมแล้วแต่คุยแล้วแต่ตกลงกันบ่ได้คิดเป็นกิโลได้ครับพี่น้องครับ อ่าบ่หลายยายห้างอีกเอาครับพี่น้องครับพอช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ไทยก็เป็นหัวจัดโปรอยู่ครับพี่น้องครับโปรโมทช่อง YouTube ของเฮาครับพี่น้องครับ อ่า ผมสิเว้ามองขายอีกเก่าแล้วครับพี่น้องครับเขาเรื่องกันเลยครับบ่หลายยายห้างครับพี่น้องครับ เอาคมแรกนี่ก่อนแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสอง อ่า แม่ อ่าเป็นแม่ไทยกลางครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวเป็นลูกผสมบามัน ครับกินยาดีผูกร้านไว้ครับพี่น้องครับ ครับมึงจะจัดครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี่อ่าเอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทด้วยครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงอยู่ครับท่านใดทุนหน่อยก็พ่อไปเป็น แม่พันธุ์อยู่ครับพี่น้องครับจ่ายลูกก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับพี่น้องครับน้ำนมแม่ก็ดีลูกสาวอายุ อ่าสองเดือนบวก นี่ครับ มึงจะจ่ายครับพี่น้องครับ ท้ายคลิปสิมีราคายกอยู่ด้วยครับพี่น้องครับฟังให้จบคลิปด้วยครับถ้าท่านใดอยากยกไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ บัดนี้มามึง อ่า งัวไทยแท้ครับพี่น้องครับไทยอีสานบ้านเฮาไทยพื้นเมืองร้อยเอ็ดนะครับนี่อันนี้ไทยแท้ๆครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกสาวอายุสี่เดือนบวก เดี๋ยวพามึงตัวแม่เพิ่นครับ แม่นี่เปอร์เซ็นต์ทองสูงนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาครับ นี่ครับแม่บ่สูงหลายหรอกครับพี่น้องครับแม่ก็ ร้อยยี่สิบบวกลบสองบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับงัวไทยก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ครับตัวแม่เพิ่น งามแบบไทยๆครับพี่น้องครับงามแบบไทยๆเป็นงัวลูกแรกสดๆนี่ท่านใดหาแม่พันธุ์ไทยบ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ อ่าสามารถผสมพอใหญ่ได้เด้อครับพี่น้องครับผสมรอยก็ได้เพราะผมทดลองมาหลายเที่ยแล้วครับพี่น้องครับ งัวไทยลูกผสมผสมรอยก็ได้ผสมทับพอใหญ่ก็ได้ครับพี่น้องครับถ้า อ่า ย่านงัวใหญ่ขึ้นโค้มเรา แม่พันธุ์มีปัญหาท่านก็ทับหลอดเอาครับพี่น้องครับแนะนำให้ทับหลอดเอาแต่ว่าสามารถทับหลอดได้ทับพอพันธุ์ใหญ่ได้ เราก็จ่ายลูกเกินโตนะครับงัวไทยนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี่ เอาไปแค่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สายไทยบ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ ถ้าเปรียบในสายพันธุ์ของเพิ่นนี่ ถือว่ายืนหัวตารางเลยครับงัวไทยคมนี่ครับพี่น้องครับกล้าท่ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับ พองามสดดีครับพี่น้องครับ นี่มันชัดๆครับพี่น้องครับ วันนี้หาน้ำเมืองคมใหญ่ขึ้นมาครับ เป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสอง ลูกไส้อายุห้าเดือนบวกแม่ทับผ่านรอบได้สองเดือนกาบ่ได้ประกันท้องให้เช่นกันครับพี่น้องครับเพราะว่าผมไม่ได้ตรวจผมได้ผมได้ตรวจผมก็สิประกันให้ครับพี่น้องครับ อ่า คมนี่ เป็นงัวแม่ป้าของผมเองอยู่บ้านครับพี่น้องครับนี่ครับประวัติชัดทับชัดเจนครับโคมโตพอบามันครับลูกแรกก็ ถือว่าใส่ได้เลยครับแข้งขาไงกระดูกไง อ่าสำหรับโคมนี่มองขายนะครับ เอาไป สองหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้เลยครับพี่น้องครับแม่กับสายพันธุ์เลมันสายเนื้อบ่ควรพลาดครับสายเนื้อสายร้อยเลี้ยง นี่ครับ ตั้งแต่ทับมาแล้วเราก็บ่ขึ้นอีกจักเทียครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้ท่านก็ต้องไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับเพราะเฮาบ่ได้ตรวจครับพี่น้องครับ บัดนี้ อ่าถ้าพ่อแม่พี่น้อง ยกเหมือนเนาะครับพี่น้องครับ อ่ายกเหมือน สามโคมครับสามโคมเอาไปแชร์ ห้าหมื่นบาทเพียงเพียงครับพี่น้องครับฟังบ่ผิดครับห้าหมื่นบาทเพียงเพียง บริการส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ฝากเบอร์โทรทีนึงครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับแต่โทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับกล้าท่ากล้ากันตีได้ทันใดคิดสีเลี้ยงงัวก็ต้องเลี้ยงย่ามมันถือครับพี่น้องครับเอาไว้แต่ขายย่ามมันแพงหรือเลี้ยงให้มันตกลูกตกหลานเราก็จังขายก็ได้จังไหนงัวราคานี่ท่านเอาไปเลี้ยงกับบ่มีขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันงัวมันบ่ได้ตีราคาแพงไปครับพี่น้องครับ ท่านใดอยู่ไกลๆ อยากได้ก็โทรมาปรึกษากับผมครับพี่น้องครับผมจะส่งให้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับถ้าสำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามา รับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามช่องน้อยๆ ช่องที่บ่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจเน้นแบ่งปันให้เกษตรกรตัวจริงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ